อื้อหือ มากินต้มเส้นนำกันแซ่บๆครับมื้อนี้ชีโรยหน้าลงไป สามเกลือหัวไชเท้าครับผม ตีนไก่น่องไก่ครับ เครื่องปรุงเฮาครับ ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ปิดฝาตุ๋นต่อครับ ใส่เลือดครับ เส้นครับ ต้มเส้นตีนไก่ครับผม เปื่อยๆเลยครับ หอมห่วยๆเลยครับผม กระเทียมเจียวหอมเจียวครับผม ผักชีโรยหน้าลงไป โอ้ยแซ่บๆนำกันครับผม อู้ฮ้อนๆเลยครับผม มาครับมาครับกราบสวัสดีครับผม มาครับมานี่ ขั้นตอนการซีมครับผม ล่ะโอ้ยเส้นอืดก่อนนะครับโอ้ยอายทวนๆครับผม โอ้ <laughs> โอ้ยตอนสั่นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผม ใส่ซะก่อนเด้อใส่คือเขานะครับ มาใส่เส้น เออน้ำคือบกนี่จากไปเลย มาแล้วครับ เติมน้ำเรียบร้อย รอบนี้เขาสิปรุงจังหน่อยครับผม มีน้ำตาลผมขอแบบจัดจานจังหน่อยนะครับเนาะ พริกครับ ไปพอ นั่งให้ค่าถ้วยแล้วนะครับเนาะ น้ำส้มจังหน่อยครับผม อุ้ยบ่น้อยเลยเนาะบัดนี้ คนกันครับ ปื้ย กินแบบจัดจานครับผมวันนี้ เอิ้งอากาศแห้งร้อนครับผม ความว่าฝนสิตกนะครับเนาะมิดจีดีไปซื่อๆนะ ข้าตะเว้าไปเป็นนาทีนะครับ <laughs> ได้ชิว่าได้ซีมให้พี่น้องเบิ่งครับผม <laughs> ว่าอยากถ่ายยาวนะครับเนาะย่านพี่น้องเบื่อ ปะชิว่ามันถ่ายหยังคือถ่ายยาวนะปะชิว่าเอาสั้นๆง่ายๆครับผม ตะกี้ก็ถ่ายยาวอยู่ตัวนี้เอามื้อนี้เอาสั้นๆครับผมง่ายๆแซ่บๆนำกันครับผมวันนี้ โอ้ อืม เด็ดสลัดตีครับผม ม่วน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  กินทั้งก้อนมันครับผม ว้าว สุดยอดครับผม อู้น่องไก่ฮ้อนๆเลยครับ ส่วนเส้นลงไปครับผม อืม แซ่บหลายครับผม พวงก็จ้า อ้าวอากาศก็ร้อนเพราะอากาศครับ <laughs> อ้า โอ้ย สุดยอดนะครับเนาะ อือหือ คือมาลุยแต่เนาะหมดนี้เนาะ ครับ สดอีกคำครับผม มื้อนี้บ่าวไมค์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมที่เขามาแวะเยี่ยมแวะยามบ่าวไมค์นะครับผมขอบคุณหลายๆครับไป มื้อนี้ขอฝากไปเพียงเท่านี้ครับผมลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะ ที่เขามาเยี่ยมมายามแล้วก็ขอตัวขออภัยนะครับผม พฤติกรรมแนวใด <laughs> เป็นตาย้านแนวใดนะครับกินเป็นตาย้านกินบ่เป็นตาแซ่บนะครับเนาะกินมุมมามแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับผม ไปกินให้มันได้อรรถรสจักหน่อยครับไปขอครับขอบพระคุณไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับอยู่ดีมีแรงสุขสบายดีครับผม